Lucky in Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ พบกับ Look Good อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
แพ็กเกจถูกและดีไม่ได้มีมาบ่อยๆ กับแพ็กเกจสุดคุ้มงานระดับพรีเมียม ร้านใหญ่ราคาที่เอื้อมถึง พบกับการกลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นที่แรงที่สุดในรอบปี แพ็กเกจที่ถูกและดีที่สุดในประเทศ รวมถึงชุดใช้ในวันงานจริง ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งได้ทุกรูปแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่ม พิเศษสุดๆ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากปกติ แปดหมื่น บาท ลดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าสถานที่ พร้อมทั้งพบกับสตูแบบใหม่ของร้าน สาม มิติ ที่มีเพียงไม่กี่ที่ในเมืองไทย พร้อมทั้งให้ไฟล์ภาพแบบทั้งหมด สนใจติดต่อได้ที่ Signature Bridal Atelier หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด หรือใครสะดวกเดินทางมาที่ร้านเลยก็ยังได้ โดยร้านอยู่ที่ปากซอยติวานนท์ สามสิบเอ็ด หรือปากซอย สิบ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผู้ชาย ผู้ชายเป็นเพศที่ชอบมองดูของสวยๆงามๆ อย่างความสวยงามของเหล่าผู้หญิง เปรียบได้ดั่งผึ้งและผีเสื้อที่คอยบินตอมดมดูดเอาน้ำหวานจากดอกไม้ จนทำให้สาวๆส่วนใหญ่มักคิดว่าสเปคผู้หญิงที่ผู้ชายชื่นชอบนั้น จะต้องผิวขาว สูง ดูหุ่นดี เซ็กซี่อย่างกับดารานางแบบหรือเน็ตไอดอล แต่ในความเป็นจริงแล้ว คุณอาจจะคิดผิดก็ได้ ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูสิบความคิดผิดๆเกี่ยวกับผู้ชายกันค่ะ หนึ่ง ผู้ชายไม่ชอบสาวเนิร์ดใส่แว่น เพราะดูแก่ ดูป้า และดูเชย แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย มีผู้ชายไม่น้อยที่ชอบผู้หญิงที่สวมใส่แว่น เพราะมันทำให้เธอดูเฉลียวฉลาด แต่มีเพียงแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่อาจจะไม่ชอบผู้หญิงที่ฉลาดกว่าก็เท่านั้นเอง สอง ผู้หญิงไม่ควรปล่อยให้รอยตะเข็บชุดชั้นในโผล่ออกมา หากพูดกันในกฎของแฟชั่นแล้วก็ถูกต้อง แต่หากมองในมุมมองของผู้ชายแล้วล่ะก็ เขากลับมองว่ารอยตะเข็บกางเกงชั้นในที่ปรากฏขึ้นมาบนกางเกงนั้น จะทำให้สาวๆดูเซ็กซี่ขึ้น และยิ่งได้เห็นภาพรอยเลือนลาง แม้จะอยู่ห่างไกล ก็ยังทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ชะงักกันไปตามๆกัน เพราะมันเปรียบเสมือนเป็นการเชิญชวนอย่างนัยๆว่าคุณกำลังจะได้ค้นพบสิ่งดีๆอีกมากมาย สาม ผู้ชายชอบผู้หญิงผมยาว ผู้ชายหลายคนมักจะชอบผู้หญิงผมยาว เพราะการที่ผู้หญิงไว้ผมยาวนั้นจะทำให้เธอดูเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้น แต่หากเธอไร้ซึ่งการดูแลผมที่ดีแล้ว บางทีผมสั้นก็อาจจะดูสวยกว่า เพราะก็มีผู้ชายไม่น้อยที่ชอบมองผู้หญิงผมสั้น ด้วยว่าได้มองต้นคอขาวๆอย่างไรล่ะ สี่ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่แต่งหน้าเข้มๆแบบจัดเต็ม ซึ่งแน่นอนว่าผู้ชายส่วนใหญ่แล้วมักหันมองผู้หญิงที่แต่งหน้าและแต่งตัวแบบจัดเต็ม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงที่ไม่แต่งหน้าเลยมากกว่า เพราะยามที่ผู้หญิงไม่แต่งหน้าจะทำให้เธอดูสาวขึ้น ใสขึ้น อีกทั้งเวลาแสดงความรักก็ทำให้รู้สึกดีกว่า เพราะไม่ต้องคอยฝ่าฟันเมคอัพหนาๆบนใบหน้าของเธอ ห้า ผู้ชายจะไม่ให้เกียรติผู้หญิงที่ดื่มเหล้า ไม่ใช่เลย เพราะในความเป็นจริงแล้ว หากคุณดื่มบ้างในบางครั้ง ก็เป็นเหมือนการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่ง เพียงแค่คุณต้องรักษามาดของกุลสตรีเอาไว้ให้ได้ก็เท่านั้น ไม่ใช่ว่าเอะอะโวยวายเหมือนผู้ชาย ดังนั้นแล้วการที่คุณจะดื่มหรือไม่ดื่มไม่ได้สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่าคุณวางตัวอย่างไรมากกว่า หก ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีหุ่นผอมเพรียว ซึ่งก็จริงอยู่ เพราะก็มีผู้ชายไม่น้อยที่ชอบผู้หญิงที่มีหุ่นผอมเพรียวราวกับนางแบบ แต่หากถามผู้ชายโดยทั่วไปแล้วล่ะก็ พวกเขามักจะบอกว่าผู้หญิงที่มีหุ่นอวบอั่นน่ากอดมากกว่า อีกทั้งยังดูอบอุ่น เนื้อแน่น น่าเล่นด้วยมากกว่าคนที่มีหุ่นผอมเพรียวราวกับนางแบบ เจ็ด ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดชั้นในเซ็กซี่ ซึ่งนั่นก็อาจจะจริงอยู่ แต่ว่าในบางครั้งการสวมใส่กางเกงในแบบธรรมดาอย่างสีขาว อาจจะเป็นอะไรที่สดใสชวนมอง อีกทั้งยังทำให้คุณดูบริสุทธิ์สะอาดไร้เดียงสา บางครั้งกางเกงในธรรมดาสีขาวก็อาจจะช่วยเร้าอารมณ์ได้มากกว่า แปด ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่มีอำนาจหรือความสามารถ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย เพราะผู้ชายส่วนใหญ่มักมองหาสาวมาดเข้มในชุดสูททำงาน ส้นสูงแหลมคม แบบนี้ล่ะที่เร้าอารมณ์ฝ่ายชายได้มากกว่า ยิ่งถ้าหากสมมุติว่าเขาสามารถสยบให้เธออยู่ภายใต้อำนาจของเขาได้แล้วล่ะก็ ก็จะดีไม่น้อย เพราะมันเป็นเหมือนการท้าทายอำนาจความสามารถของเขาด้วยเช่นกัน เก้า ผู้ชายมองว่าผู้หญิงสวยไม่ควรมีเหงื่อออกที่ใบหน้าเวลาเหนื่อย ขอเพียงแค่หน้าแดงๆก็พอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่อง เพราะบางครั้งภาพเม็ดเหงื่อที่ไหลช้าๆลงมาบนใบหน้าที่แดงก่ำ หลังจากการอบซาวน่า อาบแดด หรือออกกำลังกายมา มันทำให้ผู้หญิงดูเซ็กซี่มากกว่า สิบ ผู้ชายชอบผู้หญิงใส่ชุดเดรสสั้นรัดรูป ซึ่งก็อาจจะจริง เพราะผู้ชายส่วนใหญ่มักเหลียวมองผู้หญิงที่ใส่ชุดเดรสสั้นรัดรูปเมื่อเดินผ่านมา แต่ใครจะรู้ว่าในความเป็นจริงลึกๆแล้ว ผู้ชายกลับชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดเดรสยาวหลวมๆ เพราะมันดูน่าสนใจมากกว่า ยิ่งเวลาลมพัดปลิวแนบเนื้อ มันเป็นสิ่งที่ยั่วยวน อาจจะทำให้เห็นช่วงขาอ่อนๆของเธอบ้างแบบพรอมแพรม เป็นอะไรที่เซ็กซี่สุดๆ เพราะมันเป็นการปล่อยให้เขาได้จินตนาการต่อ และตรงนี้ล่ะที่หนุ่มๆให้ความสำคัญมากที่สุด และทั้งหมดนี้ก็คือสิบความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผู้ชายที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ